DIY ของเล่นแป้นบาสสไตล์มิสเตอร์แมนก่อนรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตาม YouTube Mr.Man DIY ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป ขั้นตอนแรกนะครับก็เตรียมกระดาษลังนะครับ มาตัดแบ่งส่วนในส่วนของที่ไม่ได้ใช้ออกนะครับ ก็ตัดทิ้งไปได้เลย แบบนี้นะครับนี่ใช้มีดคัตเตอร์ตัดปุ๊บตัดออกไปนะครับ นี่นะครับ ตัดทั้งสองฝั่งทิ้งเลยนะครับ นี่นะครับ ปึ๊บ โอเคปุ๊บ จากนั้นก็ตัดขอบในส่วนที่ไม่ได้ใช้ทิ้งออกเลยนะครับ นี่เพื่อความสวยของแป้นบาสนะครับ ปึ๊บ โอเคก็ตัดอีกข้างหนึ่ง จะได้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับ จากนั้นขั้นต่อไปเราก็เอาตัวสกอตเทปนะครับ มาแปะ ตรงขอบนะครับ ทั้ง4มุมเลย โอเคปุ๊บ นี่นะครับ หรือถ้าใครไม่มีตัวสกอตเทปสามารถวาดเอาก็ได้นะครับ ตีไม้บรรทัดแล้วก็วาดเอานะครับ แต่ถ้ามีสกอตเทปแบบสีก็จะทำให้น่าดูมากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าคนไหนไม่มีตัวสกอตเทปแบบสีก็สามารถระบายสีเพิ่มเติมได้นะครับ โอเค จากนั้นก็ตัดออกเลย ปุ๊บ แล้วก็ตีขอบวงเส้นไปให้ทั้ง4มุม ครับ โอเค นี่นะครับ สามารถเอาไปใช้เล่นกับเพื่อนได้นะครับ หรือว่าไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้นะครับ เพื่อจะทำให้การทำงานในช่วงโควิดเนี่ยไม่น่าเบื่อนะครับ ส่วนน้องๆคนไหนที่ต้องเดินทาง ไปต่างจังหวัดหรือว่าอะไรเงี้ยก็ต้องระวังด้วยนะครับ โอเค อย่างนี้ก็ติดขอบในด้วยนะครับ ขอบในทั้ง4มุมนะครับ โอเคปุ๊บ นี่นะครับ ติดมุมข้างในเพื่อให้เหมือนเป็นบาสนะครับ นี่ครับ ปุ๊บ ถ้าใครมีลูกปิงปองหรือว่าอะไรกลมๆเล็กๆก็สามารถเอามาเล่นกับตัวแป้นตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้พี่แมนไว้ที่โต๊ะทำงานนะครับ ขั้นต่อไปนำแก้วมาตัดครึ่งนะครับ นี่แบบนี้เลย จากนั้นก็จะเอากาวมาติดตรงแบบนี้นะครับ ใส่กาวลงไปปุ๊บแล้วก็ติดไปเลย จะได้แป้นบาสนะครับ เรียบร้อยครับแป้นบาสของเรา จากนั้นก็จะมาทำตัวหนีบด้านหลังนะครับ นี่จะใช้ไม้หนีบแบบนี้นะครับ นี่ก็ติดกาวลงไป ปึ๊บติดทั้ง2อันนะครับ เพื่อไว้ใช้หนีบกับตัว ถังหรือว่าตัวถังขยะนะครับ นี่เรียบร้อยครับแป้นบาสมหาสนุกของเราขั้นตอนวิธีการติดก็นี่ครับหนีบไปได้เลย วิธีการเล่นก็คือนำเศษกระดาษที่ไม่ได้ใช้ก็มาโยนเล่นได้เลยนะครับ หรือว่าใครมีลูกปิงปองก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ ครับก่อนจบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามและกดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปมิสเตอร์แมนขอบคุณครับ